สวัสดีครับผมชัยหมวกแดงนะครับแจกฟรีแคตตาล็อกนะครับสินค้ามีมากกว่าพันแบบเป็นหมื่นแบบเลยนะครับสนใจนะครับกรลุณาทักไลน์ให้ผมหน่อยนะครับสวัสดีนะครับผมชัยหมวกแดงนะเพื่อความรวดเร็วนะครับผมเน้นเลยนะครับกรลุณาทักไลน์ให้ผมเถอะนะครับบางทีเราทักข้อความเข้ามาเนี่ยบางทีแอดมินผมมองไม่เห็นนะครับแบบมันไม่ขึ้นบางทีอย่างเงี้ยผมขอความกรลุณานะครับกรลุณาทักไลน์เลย ผมต้องขอภัยมาที่นี่นะที่นี่นะครับบางทีมันตอบช้ามันมองไม่เห็นนะครับความน่าการุณาทักไลน์เลยสินค้าเรามีมากกว่าพันรายการบางทีมีเป็นหมื่นรายการเลยแล้วมีแบบเยอะแบบเนี่ยสามารถดูแบบต่างๆผ่านแคตตาล็อกได้เลยพี่ท่านใดชอบแบบไหนก็แคปหน้าจอวงกลมมาได้เลยนะครับหรือเราจะออกแบบใหม่ให้ก็ได้ถ้าท่านมีรูปอยู่แล้วมีแบบที่ต้องการอยู่แล้วหรือไม่มีเราก็ออกแบบใหม่ให้ให้ได้นะครับสกีนโลโก้ฟรี ออกแบบฟรีนะครับและก็สามารถสั่งซื้อสอบถามรายละเอียดต่างๆของแต่ละแบบแต่ละอย่างนะครับได้หมดเลยผ่านนี้ได้เลยนะครับแล้วก็มันจะคุยง่ายแอดมินผมจะเห็นชัดนะครับสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารต่างๆนะครับหรือในการทํางานของเราได้นะครับผ่านนี้ได้เลยสอบถามได้เลยนะครับหรือสั่งซื้อผ่านไลน์เราได้เลยขอบพระคุณนะครับพี่ๆทุกท่านนะครับที่สนใจนะครับผมชัยหมกแดงขอ ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ